โอเคครับผมก็อยู่กับรายการ Mild SERVIVAL อีกแล้วนะฮะ ก็มีคนขอมาผมก็จัดให้นะครับผม part ที่สองกันแล้วนะฮะเอ่อวันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจนะผมเอ่อมันมีอะไรให้เราทำเนี่ย เออนี่คือ quest นะฮะให้เราทำผมว่าจะทำ story ไม่ใช่ มันทำอะไรเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับเมือง มอนเตอริก อะไรเนี่ยเจนี่เหรอ อ่านว่าอะไรวะเนี่ยมาเราอันดับแรกก็คือเราไปหา ส่องอะไรของมันเนี่ยส่อง เอ่ออันเนี้ยนี่คน เฮ้ยเพื่อน เห็นกูไหมเออเอาเอาเอาไปบวกไปบวกแล้วทำไมทำไมตัวผมมันปีนขึ้นเองวะ โอ้ไม่ไม่ไม่สู้มันก็ได้โอเค ไปอันนี้เราก็จะไปหาดู จุดหมายนะฮะ ไปสู่จุดหมาย โอเค รู้สึกว่าเครื่องผมจะหน่วงนิดนึงนะฮะ <laughs> ไอ้จ้าเฮ้ยเพื่อน เจอกันอีกแล้วจ้า ไอ้ชาชาตายซะตายอือหือมันตายนะครับผมท่านผู้ชมไปเราไปหาที่ อะไรเนี่ยมันคืออะไรเราเราต้องรับ quest ใช่ไหม โอเคนก นกนกเอาอะไรมาให้เราเนี่ย อ๋อจดหมายนกมันเอาจดหมายมาให้เราเราต้องเอาจดหมายไปให้ เอ่อ ให้ ให้ใครวะ โอเคปีนทางนี้ใช่ไหม จุ๊บจุ๊บเฮ้ยทำไมมีลูกศรพยาบาลด้วย ฮัลโหล ขอเลือดหน่อยครับ อ้าวเอาเลือดเต็มอยู่แล้ว <laughs> เต็มอยู่แล้ว โอเคท่านเอา โอ้ยกดผิด คุณครับ เอาเอาไหมเนี่ยฮะเอาจดหมายไหมเนี่ยคุณเอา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  <laughs> มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเผือกผมดิผมจะเอาจดหมายไปส่ง คุณครับหยุดก่อนหยุดก่อนเห็นผมไหมเนี่ยเออผมเอาจดหมายมาให้ครับนี่ฮะจดหมายลาตายครับผมลาตายให้คุณไปตายนะฮะ <laughs> จดหมายลาตายนะผมโอเคมันให้เราไปไหนนะขึ้นด้านบนใช่ไหม จุ๊บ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  เออเออโอ้รู้สึกว่ามันหนักซะเหลือเกิน จุ๊บอืม โอเค ผ่านเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยเลเวลห้าแล้วอุ้ยอุ้ยดาบเท่ว่ะ สุดยอด โอเคเรามาทำ เรียกว่าอะไร เนี่ยเนี่ยตอนนี้เออ โอ้ รองเท้าใหม่ใส่ทันทีเลยครับ โอ้ดาบเนี่ยลองใส่ดิมันเป็นยังไงแล้วเนี่ย โอ้โห เอาดาบอันเก่านี่แหละ <laughs> ดีกว่าละ นี่คือคืออะไรวะเนี่ย ส่งเข้าไป รองเท้าล่ะวะสิบแปดน้อยเกิน โอเคของเราสามสิบห้าอยู่ ดูวะดูดาบวะดูดาบใหม่ดาบเก่าละดาบเก่าขายทิ้งแม่งเลยฮะ โอ้โห ไอ้ก็ขายทิ้งอะ เก็บไว้ทำไมวะเนี่ย โอเคเรามาทำ quest กันดีกว่านะครับผม เราไม่ใช่ quest ดิเขาเรียกว่า story นะฮะ โอ้โห ตอนนี้มีอยู่สิบด่านนะของเรา Broken Clan Clan ใช่ไหม Not now โอเค โอ้ ว้าว เมืองอะไรเนี่ย โอ้ มันบอก มันบอกให้เราเอาจดหมายไปส่งใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห เยอะมากเลยให้เราไปส่งทั่วแมปเลยเลย <coughs> รับไปครับจดหมายลาตาย ไปทางไหน ทางนี้ ทางนี้ขึ้นมา เอ่อ ขึ้นทางนี้ ทางนี้ โอ้โห สว่างมากเลยแหละ ทำอะไรกันเนี่ย สมัยนั้นมันยังมี เอ่อ หลอดไฟแล้วเหรอ ทำไมสว่างจังวะ <laughs> เฮ้ย ขามัน อย่า เขี่ยเนี่ยตายแล้ว House of Medici Medici เออ โอเค เราต้องส่งจดหมายนะครับ คุณครับ หยุดก่อน เอ้า หยุด เราจดหมายให้มึงเนี่ย หยุดครับ ผมเอาจดหมายลาตายเมียคุณฝากมาให้ให้คุณไปตายเร็วๆนี้ โอเค อืม <laughs> โอเค เอาไปข้างใน โอ้โห รู้สึกว่าเครื่องผมจะหน่วงหน่วงนิดนึง นี่ครับ เครื่องผมมันร้อนนะฮะ ก็ทำใจนิดนึงนะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว คุณครับ หยุดก่อน หยุด เออ นี่คือจดหมายลาตายคุณครับ ส่ง <laughs> ให้คุณไปตายพรุ่งนี้เลยนะครับ โอเค อืม ไปทางไหนต่อดี โอเคผมกลับมาเหมือนเดิมฮะ ที่จริงผมไปส่งมาแล้วนะฮะ แต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะ เออ ข้อผิดพลาดผมขอไม่บอกก็แล้วกันนะครับ ฆ่ามันครับผม อย่าฉะแอะตาย เฮ้ย มีคนด้านล่าง เออส่งจดหมายครับ เอา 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 <laughs> เดี๋ยว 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 พวกนั้นสองคนมันทำอะไรล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวคุณ อะไรเนี่ย ทำอะไรผิด ไม่ เออ อ่า ฟัน โอ้โห แรงมากเลยอ่ะ กูทำอะไรผิดนี่ ทำอะไรผิด โอ้ย โห เอ้า กดอะไรเนี่ย กดอะไรผิด อ๋อ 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 เขากดผิดเอ้าเอ้า skill ก็ใช้ไม่ได้ เวรแล้ว อ้าวสามลุม สามลุมหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้มาดีครับมาดีครับก็มาดีครับฆ่ามันครับผมโอ้โหถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอไว้ด้วยนะครับ ฆ่ามันครับ ฆ่ามันเอ้ย อย่าอย่าโอ๊ยอ้าวหายหมดเลย skill กูโอ้โหไอเวน อ้าวหนีไปไหนฮะโอ้โหกูนั่นไปตามก็ได้ โอเคเรามาหาปลดล็อกกันดีกว่านะปลดล็อกไอ้หมอนี่ ต้องเหลืออยู่คนหนึ่งที่เรายังไม่ไม่ได้ไปส่งจดหมายแต่ช่างมันฮะเราเดินตามคนนี้ไปก่อนตามเคสคนนี้ โอเค คุณครับรีบๆเดินหน่อยครับผมขาสั้นหรือไงฮะอ้าวมีคนชม โอ้โหมีคนจะมาหาเรื่องอ้าวอ้าวอ้าวทำไมไม่ชักดาบวะโอ้มาแล้วเอ้ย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  เอ้ย ตายซะ อย่า อย่าอย่า อย่าตาตายมามามา ทำไมตายชังชังตายแล้ว เรียบร้อยนะครับผมผมขอไปเติมเลือดก่อนนะครับ โอเค เติมเลือด แซ่บมากเลยอ่ะ โอเค จุ๊บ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 เดี๋ยว quest เรา จะบอกนะว่าเสร็จแล้ว จ้าอย่าเพิ่งเสร็จโอ้ อย่าเพิ่งเสร็จกูส่งยังไม่เสร็จเลยอ่ะกูส่งจดหมายยังไม่เสร็จเลยอ่ะโอ้ จ้า ทำไมคุณทำกับฉันได้ โอเคครับผมตอนนี้มันให้เรามาทำอะไรเนี่ยตีเหล็กเหรอ อะไรเนี่ย ปอก ปอกสลับมือเหรอ <laughs> นี่คืออะไรเนี่ยมันให้เรามาตีบวกเหรอ นี่คือแผ่น อะไร ชุด แล้ว ปอกกิจ อ๋อ ชุดอ้าว ว้าว แสดงว่าเราเอามาตีบวกได้นี่นะ อืมจำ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  เราได้ชุดใหม่มาแล้วเออไม่ใช่ชุดใหม่เขาเรียกว่าเกาะใหม่เออ โอเคสวมทันทีเลยครับผม ดู stat ฮะห้าสิบเจ็ดโอ้โหถึกมากเลยตัวผมเนี่ยนี่ก็ได้มาใหม่ด้วยยี่สิบห้า ไหนดูกันก่อนดิสิบหกโคตรกากขายทิ้งแม่งเลย <laughs> โอเค นะครับ นี่คือจดหมายฮะจดหมายอะไรก็ไม่รู้นะสร้างมันฮะ โอเคเรามาทำ quest กันดีต่อต่อกันดี <laughs> เราทำ quest ต่อกันดีนะครับผมต่อกันเลยฮะต่อกันดีอะไรคือเนี่ย โอเคครับผมเข้ามาในด่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น stadium ครับผมโลมา ที่จริงเขาเรียกว่าโรมันนะฮะโล โรมโรม Stadium แล้วมันให้เราทำอะไรเนี่ย ไปที่จุดหมายเหรอ เป้าหมาย เข้ามาปุ๊บฆ่าทิ้งเลยฮะ อื้อหืออย่าปล่อยให้มัน โอ้โหเวลหก สุดยอดเลยฮะ จังหวะนี้เมื่อเราเดินมาทำอะไร ทำอะไรวะ <coughs> รู้ แต่ว่าผมไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ผมขอข้ามทิ้งนะ ตายไปซะ <laughs> ขึ้นแป๊บ ซูมดิ คืออะไร ให้เราหาอะไรวะ อ๋อ ตา assassin อ๋อ รู้ละ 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 โอเคครับ โอเค เดินแป๊บนะ ลงไป เป้าหมายของเราก็คือไปด้านหน้าใช่ไหม ด้านหน้า ด้านหน้ามีคนฆ่าทิ้ง <laughs> พวกเทมพลาเอ้ย แกไม่มีวันที่จะจะชนะ <laughs> ว่าจะพูดอะไรต่อวะเนี่ย <coughs> เดินนะ เดิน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  เจอคนด้านหน้าฮะ ฆ่าทิ้งไหมท่านผู้ชม ผมว่าฆ่าทิ้งแม่ง เอื้อ แกตาย แล้ว แล้วตำรวจ ไหนวะ อยู่ไหน เราเข้ามาในเป้าหมายแล้วนะ มันอยู่ไหนครับท่านผู้ชม เหมือนมีคนจะเห็นเรานะ โอเค มันไม่เห็นเราใช่ไหม แต่ว่ามันไม่สงสัยเรา งั้นเราขอข้ามทิ้งก่อนนะ ก่อนเพื่อมันจะเห็น อืม ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ อ๋อ ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งพวกนี้ เกลียด โอเค มีอะไรเขียวๆด้านบน เขียวๆอะไรเนี่ย เรียกว่า เอ่อ ฟ้าๆ ด้านบนนะฮะ ขึ้นไปแป๊บ มันเหมือนประตูชัยหรือเปล่าวะเนี่ย <coughs> เสกติดคอนะ Lord of Legend of Camp Campaign เหรอ อ่านไม่ทันนะฮะ โอเค กดผิดนิดนึง โดดลงไป ปุ๊บ เนียน นั่นเราตามคนนี้ไปใช่ไหม โอเค ออกไปดิ เอาออกกดผิด <laughs> ออกไป โอ้โห รู้ละ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ปีนนี่นา อ๋อ แล้วก็ปีนตามสิครับ รออะไรฮะ ปีนมา จุ๊บจุ๊บ โอ้ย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  รู้สึกว่าเครื่องผมจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะฮะ หน่วงขึ้นทุกทีทุกทีนะฮะ จึ๊บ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  อ๋อ รู้สึกว่ามีตัวอะไร ยักษ์ใหญ่ ตายไปซะ ฮะ แกตายไปแล้ว อย่าฟื้นขึ้นมา โอเค แล้วมันอยู่ไหน มันเอ้ย เราได้มอบหมายฆ่ามัน แต่ว่ามันอยู่ไหนล่ะท่านผู้ชม ด้านบนเหรอ บนไหนวะ อ๋อ มันมีครับตรงนี้ มันมีตรงปีนด้วยโอ้ยจุ๊บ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  มันมีตรงปีนด้วยท่านผู้ชม ฮ่า แล้วมันเดินทางนี้ โอ้โหมันเสียวจังเลยฉันรู้สึก เอ้ย <laughs> ถูกห้องนี่ โอ้ เออ ช่างมันฮะ <laughs> โอเคครับ เราจะไม่ตัดคำพวกนี้ออกนะฮะ เราพูดไปแล้วพูดมาแล้วห้ามตัดทิ้งนะฮะ โอเค รู้สึกว่ามันมีศัตรูหนึ่งคนขอจะเอาทิ้งเหรียญ ทิ้งเหรียญไปทางไหนเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห กดผิดนิดนึง โอ๊ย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 เจ็บเจ็บ มาสิ มา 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 มาโต มาติโอ <laughs> ชื่อมึงเรียกยากเลย ตายไปสิ โอเค ได้เวลานี้เรียบร้อย แล้วเราจะหนีทางไหนท่านผู้ชม หนีทางไหนดี <laughs> หนีทางไหน ฮะ หนีทางไหนครับ หนีทางไหนวะ มันมีทางกระโดดไหม มันเห็นอะไรเขียวๆ เอ้ย สีฟ้าอยู่ตรงแผนที่อะ ซึ่งมันเป็นที่ให้เราหลบซ่อน แต่ผมไม่รู้ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง อ๋อ อ๋อ นี่ไง หลบซ่อน อืม ถ้าเป็นคนจริงๆโดนไปเป็นไงเนี่ย องศาไม่ดีตาย แน่นอน โอเคครับผม โอ้โห ภารกิจนี้ รู้สึกว่าจะอึดอัดนิดนึงนะฮะ ก็จะหน่วงๆนะ อ๋อ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ โอเคครับผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผม สนุกกันไหมฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เอ่อ เป็นเกมแนวที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันมือจริงๆนะฮะ ก็ผมเห็นใน เอ่อ เขาให้คะแนนเกมนี้ก็น้อยมากเลยฮะ เพราะว่าเกมนี้เกมนู้นไม่ ไม่ค่อยดีบ้างนะ แต่ผมสำหรับผมก็เป็นแฟนเกมนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ รู้สึกว่าสนุกดีนะครับผม ก็ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับเงินหกเก้าบาท ก็ ก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกนะ <laughs> ติดมันมันก็ติดบั๊กเยอะหน่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บาย
She's a latch, yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with the hands on edge.